สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมครับอัศวินเวชครูฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำศูนย์บริการฉะเชิงเทราฮอนด้าคาร์ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการใช้ Car Seat ตอนนี้มีกฎหมายพรบคุ้มครองออกมาใหม่ด้วยนะครับบังคับใช้เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานี้จะมีอะไรบ้างครับผมก็เดี๋ยวไปติดตามกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ครับก็จะพามาชม Car Seat แบบกระเช้าแบบนี้นะครับผมแบบนี้ก็เหมาะสำหรับเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดนะจนถึงไม่เกิน 1 ขวบนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับผมจะพาไปคนไปดูการติดตั้งเบาะที่นั่ง Car Seat ในรถกันครับไปครับผมก็วิธีการใส่ Car Seat ให้ผมก็เอา Car Seat วางนะครับวางให้น้องหันหน้าไปทางท้ายรถนะครับผมแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันถุงลมระเบิดใส่น้องออกมานะครับตรงนี้ตรง เบาะด้านหลังก็จะบังเอาไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับ belt นะครับด้านข้างนะครับ มันจะมีตัวล็อกแบบนี้นะครับผมแบบนี้นะครับอยู่ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะครับให้เอา belt ใส่นะครับใส่ belt ใส่ตัวล็อกเอาไว้ ขวาก่อนแล้วก็ ดึงมาเอาหัว belt นะครับ ล็อกนะครับ แล้วก็สายนี้นะครับแบบนี้ เข้าตัวล็อกด้านนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับ ดึงสาย belt ให้ตึงนะครับล็อกให้อยู่นะครับเสร็จแล้วนะครับสายด้านนี้นะครับที่ใบพาดบ่าเรานะครับ อ้อมมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีตัวล็อกสาย belt อยู่นะครับก็เอาเข้าตัวล็อกสาย belt นะครับ โอเคแบบนี้ นะครับก็เท่านี้นะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับ พอเราติดตั้ง Car Seat เข้ากับเบาะเสร็จแล้วนะครับผมก็ใน Car Seat ครับเขาก็จะมี belt แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับมาให้ด้วยนะครับแล้วก็พอน้องวางเสร็จปุ๊บ belt สองข้างนี้ก็พาดอ้อมมาทางไหล่ด้านหน้าครับเสร็จแล้วให้นำหัวสองข้างนี้มารวมกันแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกเข้ากับตัวล็อกที่นั่ง Car Seat นะครับเข้าไป แบบนี้เป็นอันที่เรียบร้อยครับผมนะครับแล้วก็ ขยับ สายให้เข้ากับตัวน้องอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับสาระความรู้ในวันนี้ครับผมอยากให้ทุกคนครับผมช่วยกันเคารพกฎจราจรนะครับเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวเราและเพื่อนร่วมทางนะครับสำหรับครั้งหน้าจะมีสาระความรู้ในเรื่องใดมารับชมอีกก็กดติดตามทางช่องทางด้านล่างกันนี้ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมครูฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำศูนย์บริการฉะเชิงเทราฮอนด้าคาร์ก็ขอขอบคุณครับผมสวัสดีครับ